สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆตัดต่อวิดีโอกันง่ายๆ ด้วยแอป CapCut นะคะ โดยเริ่มจากให้เพื่อนๆกดที่ New Project ตรงนี้ จากนั้นเลือกวิดีโอที่ต้องการได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มตัดต่อได้เลยค่ะ เราจะเริ่มจากปรับความยาวของคลิปนะคะ โดยให้ปรับที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ถ้าอยากปรับความเร็วของคลิปก็เลือก Speed และ Normal จากนั้นก็ปรับตามความต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นเพิ่มข้อความโดยเลือก Text แล้วเพิ่มข้อความได้เลยค่ะ เราสามารถปรับฟอนต์ขนาดสีตัวอักษรได้ตามใจชอบเลยค่ะ โดยเราจะทำให้ตัวอักษรโค้งๆ ที่เมนู Curve เพื่อความน่ารักนะคะ นอกจากนี้เราสามารถใส่แอนิเมชันให้กับข้อความได้ค่ะ โดยเราจะเลือกเป็น Typewriter นะคะ ตัวอักษรก็จะออกมาเป็นพิมพ์ๆแบบนี้ หลังจากตกแต่งใส่ข้อความอีโมจิต่างๆ เสร็จแล้ว เราสามารถใส่ transition ไปยังคลิปอื่นได้ค่ะ โดยเราเลือกเป็น Zoom in นะคะ คลิปก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเราอยากพากย์เสียงให้เลือก Sound แล้ว Voice Over ค่ะ จากนั้นก็กดตรงนี้ เราก็จะได้เสียง Voice Over ออกมาค่ะ เสร็จแล้วถ้าเราพอใจกับคลิปของเราก็กดอัปโหลดตรงนี้ คลิปก็จะถูกโหลดเก็บไว้ในเครื่องของเรา เพื่อลงในโซเชียลมีเดียต่างๆ ต่อไปค่ะ